ครับเดี๋ยวมาดูผานบุกเบิกรถไถเล็กไม่เกินสามสิบแรงนะครับ ก็มีห้าตัวครับผมตัวกลางติดจองแล้วนะครับ ก็ตัวแรกครับเป็นผานสามใบสิบแปดนิ้วครับผมตัวนี้ขายอยู่ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทครับลูกปงลูกปืนแน่นดีครับฝาปิดลูกปืนครบทุกตัว ครับผมแล้วก็ตัวนี้ ผานสามใบสิบแปดเหมือนกันนะครับแต่ทรงเซิงอะไรจะ ดูเข้าท่ากว่าตัวเมื่อกี้นี้นะครับก็ แปดพันห้าร้อย ครับตัวนี้ แปดพันห้าร้อย พร้อมใช้งานครับผมราคานี้ ครับลูกวงลูกปืนแน่น ครับ แปดพันห้าร้อย บาท อ่านี่ตัวนี้ติดจองแล้วเดี๋ยวพาไปดูอีกตัวหนึ่งผานสี่ครับผานสามตัวนี้เป็นกระทู้ใหญ่กระทู้ไล่ครับลูกปงลูกปืนแน่นใบยี่สิบนิ้ว ครับใส่รถไถไม่เกินยี่สิบห้าแรง ครับกระทู้แน่นนะครับลูกปืนแน่น ใบจริงเหลือประมาณสัก สิบแปด สิบเก้าน่าจะสิบแปด นะครับ ก็เป็นโครงยี่สิบนิ้วนะครับโครงใหญ่หนาบึกบึนหนักดีตูดสั้น ครับ ราคาอยู่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ แล้วก็พันสามนะครับใบยี่สิบสองนิ้วของค่ายชูศิลป์ ครับตัวนี้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ใบน่าจะเหลือประมาณ สิบแปดนิ้วสิบเก้านิ้วโดยประมาณ ครับก็ใส่ใบยี่สิบสองนิ้วได้ครับ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เดี๋ยวไปดูอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับเป็นผานสี่ครับขายอยู่ แปดพันห้าร้อย ผานสี่ใบสิบแปดนิ้วลูกปืนแน่นโค้งสวย ครับไม่แพงนะ แปดพันห้าร้อย ตัวนี้ ก็ลูกปืนแน่นพร้อมใช้งานครับผม ฝากไว้ด้วยครับท่านใดที่กำลังมองหาอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถสามารถกดติดตามเราไว้ได้เลยนะครับมีโรตารี่มีผานบุกผานพวนหรืออุปกรณ์ต่างๆก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะครับฝากไว้ครับเบอร์โทร ศูนย์ หก สาม แปด สาม เจ็ด ห้า ห้า เก้า สอง ครับ